สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินฟิน ช่องนี้มีแต่นิยายวายสนุกสนุกนะครับ เร่รักสุริยันจันทรา นิยายวายสนุกสนุกเรื่องนี้เดินทางมาถึงบทที่สิบห้ากันแล้วนะครับ นิยายวายเรื่องนี้มีทั้งหมด ยี่สิบ ตอนนะครับ มี part ละ ยี่สิบ ตอน ข้าน้อยชื่อคณิกาฝ่าบาท ยี่สิบ ตอน แล้วก็เร่รักสุริยันจันทราอีก ยี่สิบ ตอน รวมเป็น สี่สิบ ตอนด้วยกันครับ เร่รักสุริยันจันทราบทที่ สิบห้า การปรากฏตัวของคนใหม่ในร่างเดิม part สองครับ เชี่ย ร่างบางเล็กของซันกระเด็นไปไกลกว่าที่คิดเอาไว้ เพราะการปะทะกันระหว่างเขากับน้อย นับว่ารุนแรงพอสมควร ด้วยความที่เร่งรีบด้วยกันทั้งคู่จึงได้ชนกันอย่างจัง เลยต้องเจ็บตัวกันไปทั้งสองฝ่าย โอ้ย เจ็บชิบหาย ไอ้น้อย มึงมาอยู่ที่นี่ได้ไงวะ ถึงแม้ว่าน้ำเสียงนั้นมันจะไม่คุ้นหู แต่ถ้าว่าใครจะฟังไม่ออกว่าอีกฝ่ายนั้นเรียกชื่อของตัวเอง ในขณะที่เอาแต่บ่นอุบอิบไม่ทันได้ฟังเสียงกะว่าจะเงยหน้าขึ้นไปด่าให้ น้อยกลับต้องหยุดความคิดนั้นเอาไว้ซะก่อน ทั้งคู่จ้องหน้ากันตาค้างตะลึงงันอย่างไม่คาดฝัน ความคิดและคนสับสน ซันรู้ดีว่าความฝันที่จะได้กลับบ้านเกิดเมืองนอนนั้นอยู่ไกลเกินเอื้อม แต่ก็ไม่น่าเชื่อเลยว่า เรื่องที่เขาเคยใฝ่ฝัน จะเกิดขึ้นจริงในตอนนี้ มันไม่น่าเชื่อถึงขนาด ฝันกลางวัน อะไรขนาดนี้งั้นเหรอ ฝันทั้งที่ยังไม่ได้หลับเนี่ยนะ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิ ไม่ได้ฝัน ไอ้น้อย มึงไปอยู่ที่นี่ได้ยังไง นี่มึงใช่ไหม มึงมากับใคร ไอ้กอนกับไอ้ดนล่ะ มันมาด้วยหรือเปล่า มึงได้ยินที่กูถามมึงไหมเนี่ย พูด โอ๊ย มึงได้สติหรือยัง หรือจะเอาอีกหมัดหนึ่ง ฮะ ลูกพี่ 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 ช่วยผมด้วย น้อยแหกปากร้องลั่น พลางยกแขนขึ้นป้องกันตัวเองจากหมัดเทวดาน้อย ของเด็กหนุ่มที่มีร่างเล็กกว่าตัวเอง มาก อย่างสั่น เสียงนั้นดังไปทั่วและดังมากพอให้คน ของพวกเขาทั้งสองฝ่ายต่างก็ได้ยิน และพร้อมใจกันวิ่งกลูกันเข้ามาหาต้นตอของเสียงนั้นทันทีด้วยความไวแสง ถนนเส้นเดิมตรงหน้าหอฟางเซียน หอคณิกาที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองเจียงจินแห่งนี้ ดินแดนแห่งตำนานของหนองน้ำศักดิ์สิทธิ์ และเทพสุริยันจันทราที่ขออะไรก็ได้เกี่ยวกับเรื่องความรัก แล้วจะสมหวังทุกประการ ในขณะนี้กำลังปรากฏภาพของคนใหม่ในร่างเดิมของแต่ละคน ทั้งซันและซูยุ ที่กำลังเผชิญหน้ากันท่ามกลางบุคคล ที่มาจากโลกทั้งสองโลก ริมฝีปากบางเฉียบในร่างของซูยุกำลังเผยอรับกับใบหน้าหวาน ร่างบางเล็กสั่นเทิม ถึงแม้ว่าจะเตรียมใจไว้แล้วว่าสักวันหนึ่งจะต้องได้มาเห็นคนอื่นอยู่ในร่างของตัวเอง ก็เถอะ นี่มัน ไอ้สันนี่หว่า นี่มันกูนี่หว่า ซันสูดหายใจเข้าไปให้ลึกที่สุดก่อนจะก้าวเข้าไปให้ใกล้กับร่างของตัวเอง แล้วหยุดยืนอยู่ตรงหน้าของอีกฝ่าย นิ่ง ซูยุ ถูกไหม อีกฝ่ายพยักหน้าให้กับเขา แต่ทว่า จู่ๆซูยุก็เปล่งเสียงร้องไห้ออกมาลั่น เล่นเอาตกอกตกใจกันทั้งหมด กรและดนวิ่งกรูเข้ามากระชากคอเสื้อของร่างเล็กของซัน หมายถึงร่างของซูยุ พร้อมกับเสียงดังโวยวายลั่น จากนั้นเหล่าทหารในชุดชาวบ้านก็วิ่งกรูเข้ามาสมทบกันให้วุ่นวายไปหมด สถานการณ์ สับสนโอลหม่าน จนหัวจะปวด ก่อน ดน ปล่อยเขาซะ น- นั่นคือ นั่นคือ ลูกพี่ของพวกเจ้า ที่อยู่ในร่างของข้า ขาจะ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 จริงเหรอเนี่ย จริง พวกเจ้าฟังไม่ผิดหรอก นั่นคือร่างที่แท้จริงของข้า ซึ่งข้าก็ไม่ใช่ลูกพี่ตัวจริงของพวกเจ้า เพราะฉะนั้น ไม่เชื่อ พี่โกหก น้อย อย่าพูดจาเป็นเด็กแบบนี้สิ หยุดเดี๋ยวนี้ แล้วหันกลับมา เขาคือลูกพี่ซัน ที่มึงรักไม่ใช่หรือไงในที่สุด น้อยก็หันหน้ากลับมา ก่อนจะมองตรงไปยังซันที่อยู่ในร่างของซูยุ แววตาของหนุ่มน้อย จมอยู่ในอารมณ์ที่หลากหลาย จดมองใบหน้าเรียวเล็กนั้นอยู่นาน กว่าจะทำใจให้ยอมรับกับความจริง ลูกพี่ อืม กูเอง จากนั้นคนที่เป็นฝ่ายน้ำตาซึมออกมาซะเองก็กลับเป็นซัน ที่ไม่สามารถสะกดกั้นอะไรไว้ ได้อีกต่อไปแล้ว พวกเขาทั้งหมด โผล่เข้าสวมกอดกัน แล้วร่ำไห้อยู่เป็นวรรคเป็นเวร เป็นครั้งแรกตั้งแต่รู้จักกันมา ที่ได้ทำอะไรแบบนี้เลย ก็เพราะว่า คนอย่างไอ้พี่ซัน มันไม่ใช่คนชอบทำอะไรซึ้งๆสักเท่าไหร่ ซูยุ นี่เจ้าทำอะไรของเจ้าเนี่ย ถอยออกมาจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้เลยนะ เกรงใจคุณชายลู่เสียบ้าง ให้ตายสิ บอกไม่รู้จักจำ วันเอ๋อ ในที่สุด ภาพแห่งความประทับใจที่ซูยุกำลังเฝ้ามองดูอยู่ ด้วยความอิจฉาก็สิ้นสุดลง เมื่อหญิงสาวนางหนึ่งที่เขาเคารพนับถือว่าเป็นพี่สาว ซึ่งเปรียบเสมือนญาติผู้พี่ เพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ ก็ปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางบรรยากาศ ที่อบอวลไปด้วยความยินดี พร้อมๆกับ คุณชายลู่ ท่าน เอ่อ กลับมาแล้ว ท่านกลับมา รับข้า ทันทีที่ได้ยินคำทักทายดังกล่าว ออกจากปากของคณิกาน้อยซูยุตัวจริง หัวใจของลูกพี่ซันถึงกับ กระตุกวูบไหว อันคำว่าตัวจริง ก็คงแปลว่า ตัวจริง อยู่วันยันค่ำสินะ อ๋อ เออ หานจิน ข้าคิดว่าท่าน คงจะมีอะไรคุยกับซูยุมากมาย ไหนๆพวกท่านก็ได้เจอกันแล้ว ก็คุยกันดีๆแล้วกัน คือ เอ่อ ตามสบายเลยนะ ป้า พวกมึง กูเองก็มีอะไรคุยกับพวกมึงเยอะแยะเลย มา ซันเขย่งปลายเท้าขึ้นหมายจะโอบเข้าที่ไหล่ของลูกน้องทั้งสามคน อย่างที่เคยทำ แต่ทว่าอะไรอะไรก็ไม่เป็นใจสักอย่าง รู้ดีว่าตอนนี้ใจของตัวเองก็เริ่มเจ็บขึ้นมาทีละน้อย อย่างที่ไม่เคยเป็น การเลือกที่จะเดินออกมาซะ ที่แท้มันก็เจ็บอย่างนี้นี่เอง ซูยุเฝ้ามองแผ่นหลังกว้างของเจ้าของร่างที่ตัวเองอาศัยอยู่เดินจากไปอย่างไม่ละสายตา ก่อนจะค่อยๆหันกลับมาอีกทาง เพื่อเผชิญหน้ากับผู้ชายที่ตัวเองอยากเจอนัก อยากเจอหนา เอ่อ ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งนะขอรับ คุณชายลู่ฮ่องเต้ลู่หานจินทำได้เพียงแค่เงียบกริบบอกตามตรงเขาไม่เคยเผื่อใจไว้สำหรับเรื่องนี้ เดิมทีกระจกสุริยันจันทราก็ทำให้เขามองเห็นซันที่เป็นซันอยู่แล้ว แต่ทว่าตอนนี้ คนคนนี้คือซัน ไม่ใช่สิ คนคนนี้คือซูยุ ที่อยู่ในร่างของซัน มึงจะกลับมาทำไม เอาจนป่านนี้ กูไม่รู้หรอกนะ ว่าเหตุผลของมึงคืออะไร ที่ยังไม่ยอมกลับมา หมัดหนึ่งเมื่อกี้นี้สำหรับการที่มึงปล่อยให้เขาต้องรอนาน และสอง เพื่อที่กูจะบอกมึงว่า ไอ้ซันมันเป็นเมียกูแล้ว อย่าแตะมัน เหลียนซุน อย่านะ พอได้แล้ว และกูก็ไม่สนใจหรอกนะว่ามึงจะยังรักเขาอยู่หรือเปล่า มึงเป็นของกู แล้วมึงก็เคยบอกกูไม่ใช่เหรอว่า มึงไม่ได้รอเขาแล้ว แล้วมึงจะรังเลทำไม ไม่ได้ลังเลนะ เพียงแต่ นี่คือการพูดคุยกันดีๆ แบบไม่ต้องใช้อารมณ์ต่างหาก ถอยออกมาก่อนเลย เดี๋ยวนี้ มึงบอกกับมันต่อหน้ากูนี่ว่ามึงไม่รักเขาแล้ว แล้วกูจะยอมถอยให้ พูด เหลียนซุน ขอให้กูคุยกับเขาหน่อยนะ นะ ขอคุยหน่อย ซูยุยกฝ่ามือ ลูบที่หน้าอกของคนอารมณ์ฉุนเฉียวอย่างเบามือ คำพูดที่สุภาพและปลอบโยนทำให้อีกฝ่ายต้องยอมสิโรราบเสมอ กูเตือนมึงแล้วนะ อย่ายุ่งกับเมียกู เหลียนซุน เฮ้ยเน่ เดี๋ยวนะ ไอ้เหลียน มึงทำอะไรเขาอ่ะ นี่มึงต่อยหน้าเขาแล้วเหรอ ไอ้ห่าเอ้ยมึงทำอะไรลงไปเนี่ย ถอยออกไปเลยนะ มึงนั่นแหละ อย่าแตะต้องเขาอีก ถ้ามึงไม่อยากตาย ฝ่าบาท ทรงเป็นอะไรหรือเปล่า ข้าไม่เป็นอะไร เจ้าถอยออกมาก่อนเถอะ ฝ่าบาทของซันเองก็ไม่น้อยหน้า รีบคว้าแขนของเขาแน่น ก่อนกระชากตัวของร่างบางมาไว้ในอ้อมกอด จากนั้นก็จูบโชว์มันซะเลย ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาผู้คน แล้วจึงพูดขึ้นด้วย สุรเสียงกึกก้องกังวานว่า เห็นทีคุณชายลู่อย่างข้า ต้องขอเชิญทุกท่าน ไปเป็นเกียรติแก่วงตระกูลของข้าเสียหน่อย ทหาร เชิญตัวแขกของข้าทั้งหมดนี่ ไปขึ้นรถม้าของข้า กลับเมืองหลวง จบบทที่สิบห้าลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรื่องราวเริ่มจะสับสนอลหม่านไปกันใหญ่แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนตอนต่อไป ให้ได้มารับฟังกันอย่างสนุกสนานกันด้วยนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ตอนหน้า รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ